ตัวข้าพเจ้าได้เดินท่ามกลางพงไพรอันสวยงาม มีสัตว์นานาพันธุ์และหอยปูปลาในท้องทะเลมากมาย ท้องนภาก็มีนกน้อยที่ขับร้องบทเพลงอันไพเราะและเธอก็มีเสียงเช่นเดียวกัน เลยมามาเธอกับฉันเรามาเต้นรำให้มันสุขสันต์ไปด้วยกัน ในวันนี้เธอมีเรื่องราวอะไรจะเล่าให้ฟัง จงลืมเรื่องความทุกข์เอาไว้ด้านหลังก่อนได้ไหม แล้วมาใช้ชีวิตในวันนี้ให้เต็มที่ไปเลย ยามราตรีมาเยือนก็แสงดวงดาวเปล่งประกาย เหมือนกับตาคู่นี้ของเธอเชียงเปล่งประกายเหมือนกัน โชคชะตาความรักของพวกเราไม่เคยจางหายไปไหน และเธอยังคงจดจำเรื่องราววันนั้นได้ไหม ว่าที่เราได้มาเคียงคู่กันมันไม่ใช่แค่ความบังเอิญแต่เป็น โชคชะตาฟ้าได้ลิขิตเอาไว้แล้วว่าพวกเรามีชีวิตด้วยกัน มามาเธอกับฉันเรามาเต้นรำให้มันสุขสันต์ไปด้วยกัน ในวันนี้เธอมีเรื่องราวอะไรจะเล่าให้ฟัง จงลืมเรื่องราวความทุกข์เอาไว้ด้านหลังก่อนได้ไหม แล้วมาใช้ชีวิตวันนี้ให้เต็มที่ไปเลย เลยมามาเธอกับฉันเรามาเต้นรำให้มันสุขสันต์ไปด้วยกัน ในวันนี้เธอมีเรื่องราวอะไรจะเล่าให้ฟัง จงลืมเรื่องราวความทุกข์เอาไว้ด้านหลังก่อนได้ไหม แล้วมาใช้ชีวิตที่อันเป็นอิสระ เพียงเท่านี้คำสัญญาพวกเราก็ทำให้มันเป็นจริงก่อนที่เราจะจากลาหรือกลับบ้านกันไป พอให้เธอและฉันได้มีชีวิตเคียงคู่กัน นั่นก็คือชีวิตอันเป็นอิสระ เราจะโบยบินออกไปในท้องนภาอันสวยงาม และไปดูวิวที่กว้างใหญ่ด้วยกัน